อ่าอัดแล้วอัดแดงๆอัดแล้วแล้วก็ย่อหน้าต่างลง ย่อหน้าต่าง โอ บี เอส ลง แล้วก็สอนโอเคนะครับ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับเราพร้อมที่จะเรียนการออกแบบเว็บไซต์เลยนะครับ โปรแกรมที่เรานำมาใช้ในการออกแบบเว็บไซต์นี้เป็นภาษา พี เอช พี นะครับ แต่หน้าตาที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นโปรแกรมสำหรับเขียนโค้ดครับ ดังนั้นเวลาออกแบบเว็บไซต์เนี่ยเราจะต้องมี สอง โปรแกรม ที่จะต้องติดตั้งลงไปในเครื่องนะครับ หนึ่ง Sublime Text Sublime Text จะมีปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสี่ แต่ว่าพระอาจารย์เลือกใช้เวอร์ชันสาม ก่อนนะครับ เวอร์ชันสี่ นี่ออกใหม่ ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ ก็เลยใช้ที่มันเสถียรก็คือเวอร์ชันสาม นั่นที่เห็นเนี่ยหน้าจอที่เห็นนี่คือเป็นเวอร์ชันสาม
ติเลสอันติเลส
Sublime Text เวอร์ชันสาม เราเรียกว่า Sublime Text สาม ก็คือเวอร์ชันสาม
ก็ ข้างหน้ามันนะอันติเลส
อันนี้เหรอ
ครับ
โอ้นี่ Untitled หมายถึงว่าเรายังไม่ได้เซฟยังไม่ได้ตั้งชื่อ
อืม
Un Untitled เนี่ยมันแปลว่า ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ยังไม่มีชื่อ คือเรายังไม่ได้เซฟฮะ
อ๋อ
อะไรที่มันขึ้นเป็น Untitled แปลว่า
ก็คือมันยังไม่
title มันแปลว่าชื่อหรือคำนำหน้าชื่อ
ก็คือมันยังไม่เป็นไฟล์ใช่
อ่าเรายังไม่ได้เซฟอะไร ยังไม่ได้ทำอะไร มันก็จะเป็น
อ๋อ
Untitled ก่อน
พอเราเซฟมันจะขึ้น
ถ้าเราเกิดกดไฟล์แล้วก็กด save as ปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราตั้งเลยใช่
มันจะเป็นชื่อที่เราตั้ง
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
นั้นเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ย อันดับแรกก็คือ เวลาเราเขียนเว็บไซต์ออกแบบเว็บไซต์ อันดับแรกคือเราต้องมีโปรแกรม Sublime Text เวอร์ชันสาม หรือพวกเราจะใช้เวอร์ชันสี่ก็ได้นะ แต่ที่พระอาจารย์กำลังสอนเนี่ยใช้เวอร์ชันสามนะครับ นั้นเราเรียกว่า Sublime Text เวอร์ชันสามนะครับ Sublime Text สาม สาม คือเวอร์ชันสาม
เนี่ยครับอาจารย์
โอเคนะครับ อืมอัดอยู่ ทีนี้พระอาจารย์เปิดตัวนี้ทิ้งไว้แล้ว พระอาจารย์ก็ย่อหน้าต่างลง ย่อหน้าต่างเปิดนี้ทิ้งไว้ ย่อหน้าต่างลงนะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปอันดับที่สองคือพระอาจารย์จะต้องเปิด เราลงโปรแกรม Sublime Text ลงไปในเครื่องเรียบร้อย พระอาจารย์ลงได้แล้ว ฟรีครับ โหลดมาได้ครับใน Google ครับเข้าไป พิมพ์คำว่า Sublime Text สาม แค่นี้มันก็มาแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องใช้เวลาติดตั้งประมาณ สอง นาทีครับเสร็จ อันแรกคือ Sublime Text สาม ต้องมีติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับ อันที่สอง เราจะต้องลงโปรแกรม XAMPP ครับลงไปในเครื่อง โปรแกรม XAMPP ก็โปรแกรมฟรีนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google พิมพ์เข้าไปว่า XAMPP XAMPP ก็คือพิมพ์เข้าว่า X A M P สองตัวครับ X A M P สองตัว XAMPP
ใช่
ครับ ในโปรแกรม XAMPP นั้นก็มันจะเป็นแพ็กเกจก็คือเป็นโปรแกรม ที่ข้างในมีโปรแกรมหลายตัว
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ มีโปรแกรมหลายตัว โปรแกรมหลายตัวก็คือ ข้างในมันก็จะมี Apache แล้วก็มี เอส คิว แอล คือ XAMPP เนี่ยมันเป็นแพ็กเกจ ข้างในมันจะมี Apache แล้วก็มีโปรแกรม เอส คิว แอล Apache เอามาทำอะไร Apache นี่เอามา เอามาทำเป็นโปรแกรมสำหรับจำลองเครื่องของเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ครับ คือภาษา พี เอช พี เนี่ย เวลามันประมวลผลอ่ะ มันประมวลผลที่เซิร์ฟเวอร์ครับ คือปลายทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเสียค่าสมัคร จองพื้นที่ในเซิร์ฟเวอร์เขา เราก็จะจำลองเครื่องของเราเนี่ยให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราว โปรแกรมสำหรับ ทำเครื่องของเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวเนี่ย คือโปรแกรม Apache นะครับ ใน XAMPP เนี่ยจะมีโปรแกรมอยู่ สอง ตัว หนึ่ง Apache สอง ก็คือ เอส คิว แอล เอส คิว แอล เนี่ยเอาไว้ทำ ฐานข้อมูลครับ ถือว่าเป็นหลังบ้าน ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า back end back end ก็คือโปรแกรมออกแบบหลังบ้าน ซึ่งคนทั่วไปจะไม่เห็น เห็นเฉพาะคนออกแบบนะครับ เช่นฐานข้อมูลอย่างเงี้ย เป็นเป็น back end คือหลังบ้าน ส่วน พี เอช พี เนี่ยออกแบบหน้าบ้าน เหมือนกับเราเข้าไปดูเว็บของคนอื่นเนี่ย เราจะเห็นแต่หน้าบ้านใช่ไหมครับ เห็นแต่หน้าตาที่เขาออกแบบแล้ว แต่ว่าโค้ดข้างในที่หลังบ้านเนี่ยเรามองไม่เห็น ดังนั้น พี เอช พี ก็จะ เอามาใช้ในการออกแบบนะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้นี้เปิดโปรแกรม Sublime Text ให้ดูแล้ว แล้วก็ย่อหน้าต่างลงครับ ต่อไปนี้จะเปิดโปรแกรมสำหรับใช้งานในการออกแบบก็คือโปรแกรม XAMPP นะครับ เปิดเข้าไปแล้วครับตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้นะครับปึ๊บนะ
ทั้งหมด
อ่า ถ้าเราลงไปแล้วอ่ะ มันก็จะหน้าตา อ่า แบบนี้ใน XAMPP ตัวนี้ครับ X A M P สองตัว XAMPP นะ ถ้าเราลงไปแล้วก็จะเห็นเลย เห็นอยู่ในในเครื่องเรานะ อยู่ในเครื่องเรา ใช้เวลาในการติดตั้ง XAMPP นี่ก็ประมาณสัก สิบ นาทีครับ มันจะโปรแกรมใหญ่นิดนึงนะ สิบ นาที ก็ก็โหลดมาจาก Google ครับ พิมพ์เข้าไปว่า
แชมป์
เอ่อ X A M P P นะครับ อ่านว่า XAMPP
ไม่ใช่ไม่ใช่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวอะ
อ่า ไม่ใช่แชมป์ก๋วยเตี๋ยวครับ แล้วก็พอลงไปแล้วก็ติดตั้งในเครื่องเลยฟรีครับ โปรแกรมฟรี เป็น Open Source ครับ เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ อ่ะ นี่เปิดให้ดูแล้วครับ XAMPP นะ พอเปิดนี้ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ คลิกลงที่ Control Panel Control Panel นะครับ กดตัวนี้ มันมีอยู่สามอันเนี่ย แต่เราก็ไปกดที่ Control Panel นะครับปุ๊บครับ
คอนโทรล นะ
อ่า มันโผล่หน้าจออย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ เราก็กด Start ครับ กด Start เพื่อให้มันทำงาน ถ้าเราไม่กด Start มันก็จะไม่ทำงาน ทุกครั้งเราต้องเปิดให้มันทำงานไว้ Start ไว้ครับ Start พอเรากด Start ปุ๊บเนี่ย
อ่าน
ไอตัวเนี้ยมันจะขึ้นหมายเลขขึ้นมา
อ่าน อ่านว่าอะไร
อันไหนตัวไหน
อันนี้อภิ
เอา Apache Apache เนี่ยเป็นโปรแกรมทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์
โอเค อาบาชิ
ชั่วคราว ส่วน MySQL เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับทำฐานข้อมูลนะ ไอ้ที่เหลือเรายังไม่ได้ใช้นะ FileZilla
ไปที่
เราจะได้ใช้เมื่อเราออกแบบเว็บไซต์เสร็จแล้ว เราจะเอาเว็บไซต์เราขึ้นขึ้นอินเทอร์เน็ต
เมอร์คิวรี
เราต้องใช้ตัวนี้ในการอัปโหลดขึ้น เอาเว็บไซต์ที่เราออกแบบเสร็จได้ขึ้นเว็บขึ้นเน็ตขึ้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะใช้โปรแกรม FileZilla อันนี้ใช้ที่หลัง
เมอร์คิวรีครับ
ทำเสร็จแล้วถึงจะ Mercury นี่ยังไม่ใช้ Tomcat ก็ยังไม่ใช้สองตัวนี้ยังไม่ใช้ FileZilla ก็ยังไม่ใช้ MySQL ก็ยังไม่ใช้ ยกเว้นว่าเราจะทำฐานข้อมูลเราก็ได้ใช้ ใช้แน่ๆคือ Apache นะอ่ะพอเราเปิดนี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเรากด start นะครับ start ปุ๊บสังเกตดูพอกดแล้วมันจะมีหมายเลขขึ้นตรงนี้นะครับนะกดเลยนะปุ๊บเห็นยัง
ครับ
อ่ามันขึ้นสถานะขึ้นเขียวเขียวเขียวนี้แสดงว่ามันกำลังทำงาน
โอเค
เราเปิด start ขึ้นมาแล้วให้มันทำงาน อย่าไปขึ้นไปกด stop นะ stop มันอยู่ทำงานนะกด start เสร็จปุ๊บ
นี่คืออะไร โค้ด
อ่าไม่ใช่ครับ เป็นโปรแกรมทำ Apache เนี่ยมันจะทำหน้าที่จำลองเครื่องเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าเราออกแบบแต่ละครั้งเนี่ย เราจะต้องประมวลผลให้ดูหน้าตามันด้วย ทุกครั้งเมื่อออกแบบแล้วเราต้องดูหน้าตามันด้วยเข้าใจไหมโอเคนะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะย่อหน้าต่างลง สุดแล้วพระอาจารย์เปิดมากี่ตัวหนึ่ง Sublime Text หนึ่งตัวสอง
แชมป์
XAMPP หนึ่งตัว แล้วก็กดสตาร์ท
ครับ
ขาเปิดค้างทิ้งไว้แล้วก็ย่อหน้าต่างลง ไม่ได้ปิดไว้นะย่อหน้าต่างลงอยู่แล้วปุ๊บอ่าโอเคเสร็จแล้วนะ ทีนี้เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาบทโปรแกรมอะไร โปรแกรม Sublime Text ในการเขียนโค้ดทำโครงสร้าง
อืมสำหรับ
ก่อนที่มันจะเป็นโครงสร้างเว็บเนี่ย อย่างน้อยมันต้องมีประมาณห้าตัว มันจะเห็นเป็นเป็นรูปเป็นร่างนะ โอเคนะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูเลยนะ ตัวนี้นะ เราใช้ โอ บี เอส อัดอยู่ เห็นหน้าจอขึ้นหมดแล้วนะ ทีนี้
Construction
อ่า พระอาจารย์จะต้องทำอันนี้ให้เราก่อน อันดับแรกพระอาจารย์จะทำหัว หัวเว็บก่อน เว็บไซต์มันจะมีหัวใช่ไหมก็ว่า header เราเห็นไหมเวลาดูเว็บอ่ะ มันจะมีตัวส่วนข้างบนอ่ะ มันจะมีเมนูเมนูด้วย มีป้าย ถ้าเป็นบริษัท เว็บไซต์บริษัทก็จะมีป้ายบริษัท ถ้าเป็นเว็บไซต์โรงเรียนก็จะมีป้ายโรงเรียน ถ้าเว็บไซต์มหาลัยก็จะมีป้ายมหาลัย ถ้าเว็บวัดก็มีป้ายวัด ตรงนั้นเขาเรียกว่า header header นะตรง header เนี่ยเราจะมี
คือ
banner อยู่ banner คือป้าย
header หัว
หัวมันส่วนหัว อ่า มันจะมีประมาณหนึ่ง header แล้วก็เมนู แล้วก็มี footer แล้วก็มีคอนเทนเนอร์ ส่วนหลักๆของการออกแบบเว็บไซต์อ่ะ มันจะมีอยู่ประมาณห้าส่วนนะห้าส่วนหนึ่ง header คือส่วนด้านบน
หัว ก็
ส่วนที่สองคือเมนู เมนูคือที่เราคลิกแล้วมันมันเหมือนกับสารบัญอะคลิกปุ๊บก็วิ่งไปอีกหน้าหนึ่งอะ
อ๋อ แล้วก็
ก็เรียกว่าเมนู
ก็ป้าย
เมนูก็จะมีแนวตั้งและแนวนอน ป้ายนะออกแบบทีหลัง ป้ายคือแบนเนอร์นี่เราออกแบบเสร็จแล้วก็เราใส่เข้าไปตรง header ก็จะเป็นป้ายเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู ส่วนเมนูนี่มันก็จะมีเมนูสองแบบ เมนูที่เป็นแนวตั้ง พระอาจารย์ชอบแนวตั้ง แนวตั้งก็คือมองจากบนลงล่างเรียกว่าแนวตั้งนะอย่างนี้ก็เรียกแนวตั้ง
ใช่ครับ
เมนูแนวนอนก็จากนี้จากซ้ายไปขวาเป็นเมนูแนวนอน
มันก็ไม่สวย
นะอะไรนะ
มันก็ไม่สวยอ่ะ
ไม่แล้วแต่เราชอบ บางคนก็ทำเมนูทั้งแนวตั้งและแนวนอน แต่ผมจะผมจะชอบทำแนวตั้งอย่างเดียว
<laughs> เออปกติเขาทำแนวตั้ง
ใช่แนวตั้งก็ได้ส่วนใหญ่แนวตั้งนะ
มันอ่านง่ายมากครับ
อ่านั้นนั้นสรุปแล้วก็คือมันจะมีส่วนหนึ่งส่วนบนสุดก็คือ header ส่วนซ้ายมือก็จะเป็นใส่เมนู ส่วนล่างสุดก็เรียก footer footer ส่วนใหญ่ก็ เอาไว้ใส่ ชื่อบริษัท ชื่อองค์กรที่อยู่อะนะส่วนตรงกลางเนี่ย ก็คือ ส่วนที่เราอยากให้มันโชว์ เราเรียกคอนเทนเนอร์ตรงกลางนะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า เว็บไซต์ กับเว็บเพจ กับโฮมเพจมันต่างกันยังไงเห็นไหม เว็บไซต์ก็ทับศัพท์อยู่แล้วเว็บไซต์ใช่ไหม ถ้าเราทำเว็บไซต์เสร็จเราออกแบบเสร็จเราอัปโหลดขึ้นเรียบร้อย ที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตสามารถเข้าไปดูได้เลยนี่คือเว็บไซต์ใช่ไหม Facebook ก็เป็นเว็บไซต์ครับ นะ YouTube ก็เป็นเว็บไซต์แต่เข้าไปดูได้วิดีโอทั้งหลายก็อยู่ใน YouTube ใช่ปะ Facebook ที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กเป็นคนออกแบบก็ใช้ก็เป็นเว็บไซต์ครับภาษาที่ มาร์คซักเกอร์เบิร์กออกแบบ Facebook ก็คือโปรแกรม คือภาษาภาษาเขาเรียกว่า Python เป็นภาษาหนึ่ง Python นะ แต่ภาษาที่เราออกแบบเว็บไซต์ตัวนี้เราใช้ภาษา พี เอช พี ใช่ไหมครับ นั้นวันนี้เราก็จะมาออกแบบเว็บไซต์ทำโครงสร้างก่อนโอเคไหมครับอ่ะขออธิบายคำว่า Home Page กับ Web Page ก่อนจะได้เข้าใจ
บ้าน
Home Page คืออะไร
เพจบ้าน
ต้องเข้าใจอันเนี้ย Home Page Home ในภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้แปลว่าบ้านครับ Home ในภาษาคอมพิวเตอร์ Home แปลว่าหน้าหลัก นั้น
อ๋อ
เราเราพิมพ์เราเราเข้าเว็บครั้งแรกเราเข้าไปปุ๊บ
ก็เหมือน
หน้าแรกที่เราเจอนั่นแหละเราเรียกว่า Home Page
ก็เหมือนโทรศัพท์นะเวลากดกดกลับโฮม
อ่า อ่าเนี่ย หน้าหลักของเว็บไซต์เราเรียกว่า Home Page หน้าหลักก็หมายถึงเวลาเข้าไปครั้งแรกเราไปเจอน่ะนั่นแหละก็เรียกว่า
โฮ
Home Page นะนั้นเราต้องออกแบบ Home Page ให้ดีที่สุดเพื่อดึงดูดความสนใจให้มันน่าสนใจไม่ให้มันน่าเบื่อ
ใช่
ออกแบบ Home Page Home Page ก็คือหน้าหลัก เว็บเพจคืออะไรเว็บเพจก็คือ ในหน้าหลักของเราก็จะมีตัวลิงก์เยอะแยะใช่ไหมครับมีเมนูเยอะแยะ พอเราเอาเมาส์ไปชี้ ตรงเมนู แล้วมันขึ้นรูปมือขึ้นมาแสดงว่าเป็นมันลิงก์อยู่ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้แล้วมันไม่มีรูปมือขึ้นมารูปมืออย่างเงี้ยขึ้นมาแสดงว่ามันไม่ได้ลิงก์อะไรคลิกเข้าไปมันก็ไม่ไปไปไหน แต่ถ้า เราออกแบบเมนูหรือรูปภาพอะไรก็แต่เราเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันขึ้นมือขึ้นมาแสดงว่ามันมีตัวลิงก์เราคลิกปุ๊บแล้วมันวิ่งไปอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่เรามันวิ่งไปหานะที่มันลิงก์ไปหาเราเรียกว่าเว็บเพจ ไม่ใช่หน้าหลัก เว็บเพจไม่ใช่หน้าหลักแต่หน้าที่เราคลิกแล้ว
คลิกอีกลิงก์หนึ่งไป
เอ่อคลิกคลิกในหน้าโฮมเพจแล้วมันไปอีกหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งที่มันคลิกมันวิ่งไปนะเรียกว่าเว็บเพจ
ไปอีกหน้าหนึ่ง อ๋อ
แต่ยาก
เข้าใจ
นั้นเวลาออกแบบเนี่ยโฮมเพจต้องออกแบบให้ดีที่สุดสวยที่สุดอะไรที่ต้องการให้คนดูให้คนเห็นอันดับแรก
ดึงดูด
เอาไว้หน้าโฮมเพจหน้าหลัก เช่นเราจะประกาศประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ย ไม่ใช่เอาไปไว้เว็บเพจอ่ะ
ให้เขาเห็นนะ
แล้ว เออให้เขาเห็นเปิดมาปุ๊บเจอปั๊บเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด เอ่อเปิดอะไรนั้นตัวอย่างมาให้ดู เว็บไซต์ที่อาจารย์ออกแบบนะจะเปิดให้ดูเลยนะโอเคเนาะ จะเปิดให้ดูเลยนะแป๊บเดียวครับ อ่าแป๊บเดียวนะนิดนึงเนี่ยอันนี้อาจารย์เปิดประจำก็จะขึ้นมาประจำอ่ะเน็ตไม่มี
นิดนึง
ก็ไปเข้าเน็ตก่อนนะครับ อันนี้จะให้ดูเว็บที่อาจารย์ออกแบบประจำนะครับออกทุกวันครับ ทำไมถึงออกแบบทุกวันครับเป็นคนที่ชอบออกครับออกแบบทุกวันเขาเรียกว่าเป็นคนประเภท practical practical คือชอบแนวปฏิบัติเป็นปฏิบัตินิยมเข้าใจไหมครับ อ่ามาแล้วโอเคอ่านี่แหละครับเห็นหน้าแล้วใช่ไหมครับอ่ะ
ยังไง โหลด
อ่ะจะจะให้ดูหน้าหลักเดี๋ยวนะเน็ตมันจะช้านิดนึง เดี๋ยวนะจะอธิบายครับ คือถ้าเข้าใจโครงสร้างแล้วเวลาออกแบบมันก็ไม่ยากอ่ะโอเคทุกคนเห็นหน้าเว็บใช่ไหมครับอันนี้เว็บไซต์ของ สาขาวิชาพระพุทธศาสนาวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับอันนี้พระอาจารย์ออกแบบเองด้วยตัวเองนะครับ อธิบายก่อน ส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเห็นด้านบนนี่ครับเห็นเห็นตารางไหมครับ ส่วนนี้ทั้งหมด ส่วนนี้ทั้งหมดนะครับนี่นี่ที่เป็นช่องเนี่ยส่วนบนเนี่ยกว้างประมาณ ร้อยเอ่อหนึ่งพันกว้างคือทางนี้จากซ้ายไปขวาเรียกว่าความกว้าง ความกว้างนี่จากซ้ายไปขวาเรียกกว้างกว้างประมาณตั้งค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ประมาณหน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั่วไปก็จะประมาณนี้กว้างประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ประมาณความกว้าง อ่าส่วนความสูงเนี่ยตั้งค่าเท่าไหร่ก็ได้ ความสูงคือจากบนลงล่างเนี่ย จะตั้งเป็นพันหนึ่งจะตั้งเป็นพันห้าร้อยก็ได้จะตั้งเป็นแปดร้อยเก้าร้อยก็ได้ เราจะดูเราก็เลื่อนลงข้างล่างใช่ไหมเลื่อนลงข้างล่างแต่ว่า ความสูงเนี่ยตั้งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะตั้งประมาณพันกว่าอย่างเงี้ย แต่ความกว้างคือจากซ้ายไปขวาเป็นความกว้างเนี่ย มันเราต้องออกแบบให้พอดีกับหน้าจอคอม คอมทั่วไปประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณเท่านั้นใช่ไหมอาจารย์ตั้งค่าไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ มันจะพอดีเลยเปิดมาเต็มเป๊ะเลยไหมเต็มหน้าจอเลยนะส่วนนี้เขาเรียกว่า header ส่วนนี้ก็เลย header
หัว
เอาไว้ใส่ แบนเนอร์แบนเนอร์ในภาษาอังกฤษแบนเนอร์แปลว่าป้าย
แบนเนอร์ ป่ะ
อันนี้เป็นป้ายสาขาวิชา ถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็นป้ายบริษัท ถ้าเป็นโรงเรียนก็เป็นป้ายโรงเรียน ถ้าเป็นวัดก็เป็นป้ายวัด อ่ะเป็นป้ายกระทรวง ถ้าเป็นเว็บกระทรวงนะ ไอ้ป้ายแบนเนอร์นี้เราใช้ Photoshop ออกแบบก็ได้ เราใช้ PowerPoint ออกแบบก็ได้ เราใช้ Canva ออกแบบก็ได้ แล้วแต่เราแต่พระอาจารย์น่ะ ในเนี้ยที่เห็นเนี่ยพระอาจารย์ใช้ PowerPoint ออกแบบนะ PowerPoint ก็ไม่ยากเดี๋ยวจะออกแบบให้ดู อันนี้คือใช้ PowerPoint นะ อันนี้ส่วนนี้เขาเรียกว่าส่วน header อ่ะมาดูซ้ายมือ ซ้ายมือของเราเนี่ยเห็นปะ
ครับ
อันนี้ตัวเนี้ย
เมนู
เมนูครับ เมนูตัวนี้เมนู เราสังเกตไหมหน้าที่พระอาจารย์เปิดเข้ามาแล้วเจออะไรนี่เขาเรียกว่าโฮมเพจ คือหน้าหลัก นะพอพระอาจารย์เอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนที่พระอาจารย์ลิงก์ไว้นี่ลิงก์ไว้ได้นะถ้าชี้ถ้ามีตัวลิงก์อย่างนี้ไม่ได้ลิงก์ไว้มันก็ชี้ไปก็ไม่มีอะไร แต่โดยที่พระอาจารย์ทำลิงก์ไว้อะลิงก์ก็หมายถึงว่าคลิกปุ๊บมันต้องวิ่งไปอีกหน้าหนึ่ง
จะเป็น
มันจะวิ่งไปหน้าเป็นเว็บเพจอีกหน้าเว็บเพจหนึ่ง
เป็นรูปหมู
หน้านี้นี่ลิงก์ได้คลิกปุ๊บมันไปเลยคลิกไปเลยอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมนี่ลิงก์ลิงก์มีลิงก์หมดเลยเนี่ยเนี่ยลิงก์หมดเลย ส่วนอันนี้อันนี้ไม่มีลิงก์ใช่ปะ อันนี้ก็ไม่ลิงก์เพราะว่าเราชี้ไปแล้วมันไม่ขึ้นมือนะสังเกตง่ายๆนะโอเคส่วนนี้ อย่าเอา เลื่อนลงไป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 ลงไปอันนี้คือเรียกว่าส่วนเมนู พระอาจารย์ลงไว้ข้างล่างนะว่ามีคนเข้ามาดูแล้ว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย คนจะเข้าไป สามพัน แล้ว ไม่นานก็ สามพัน แล้วนะ คนเข้ามาดูเยอะนะ ใครบ้างไม่รู้แหละอาจจะเป็นนักศึกษานิสิตที่นี่บ้างคนข้างนอกบ้างนะลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์อยู่กรุงเทพบ้างนะ
จะสมัคร คนที่ สมัครคนที่เขาจะสมัครดี
อ่าอ่าไม่คือบางคนก็เข้ามาดูวิดีโอไงวิดีโอที่เราทำไว้นะ
อืม
มันลิงก์หากันหมด อันนี้หนึ่งหมื่นสองพัน เว็บสาขาพุทธนี้มีคนเข้ามาชมมากกว่า เว็บไซต์ของวิทยาลัยอีก <laughs> เราต้องมีจำนวนคนที่เข้ามาเว็บชมมันจะมันจะเพิ่มเรื่อยๆเข้ามาหนึ่งคนแล้วเข้ามานี่มันก็เปิดมันก็เพิ่มเป็นบวกหนึ่ง
มันจะนับเองไงเนี่ย
ครับนับไปเรื่อยๆครับ โอเคนะตัวนี้ตั้งแต่บนลงล่างเนี่ยตัวนี้ที่อาจารย์ทำเมนูกับเมนูควรจะ ออกแบบไว้ซ้ายมือ เราจะออกเมนูขวาก็ได้แต่ว่าเขาไม่นิยมคนมนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์จะมองจากซ้ายไปขวา กวาดจากซ้ายไปขวา ธรรมชาติมนุษย์เวลาทำป้ายเราไปดูของป้ายเนี่ย ไม่มีใครมองป้ายโฆษณาจากขวาไปซ้ายไม่มีครับโดยธรรมชาติของมนุษย์คือ จะมองจากซ้ายไปขวา นั้นเวลาทำป้ายโฆษณาเขาจึงนิยมทำเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าจะทำเป็นแนวตั้งก็ได้ถ้าพื้นที่มันน้อยก็แนวตั้งถ้าพื้นที่เยอะก็เป็นแนวนอนแนวนอนก็คุณก็จะอ่านง่ายใช่ไหมเวลาทำป้ายเหมือนกันออกแบบเว็บไซต์ก็เหมือนกับทำป้ายนะ อ่ะตรงนี้คือ header ตรงนี้คือเมนูข้างล่างเนี่ยเอาไว้ใส่ เอาไว้ใช้ที่อยู่กับองค์กร ถ้าเป็นเว็บวัดก็เป็นที่อยู่วัด ถ้าเป็นเว็บบริษัทก็เป็นที่อยู่บริษัทอยู่ตรงไหนถนนอะไรเขตอะไรจังหวัดอะไรนะ ถ้าเป็นเว็บ ของมหาลัยก็เป็นที่อยู่มหาลัยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่า foot footer footer ก็คือส่วนด้านล่างของมัน
เท้า
ส่วนตีนของมัน
เท้า
ส่วนเท้าของมัน ส่วนตีนของมัน ส่วนล่างของมันก็เรียก footer นะ โอเคนะ กี่ที่ละ มี header อยู่ข้างบน
Header
แล้วก็
สอง
เมนู แล้วก็สามก็คือ footer อยู่ข้างล่าง
Footer
ส่วนตรงกลางนี้ครับ ตรงกลางที่เราเห็นเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาเรียก container container ก็หมายถึงว่า
เราจะ
เวลาเราคลิกตรงนี้ อยากให้มันโชว์ตรงนี้ก่อนก็ได้ หรือไม่ให้มันโชว์ตรงนี้ก็ได้เอาเอาแบบโชว์ก่อนนะ จะคลิกให้ดูนะ อาจารย์สอนอย่างเงี้ย คลิกปุ๊บ มันจะมาโชว์ตรงนี้ก่อน ดูนะ จะคลิกนะ ปั๊บ เนี่ย มันจะมาโชว์ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเวลาคลิกอีกทีหนึ่ง คลิกอีกทีหนึ่งมันก็จะไปอีกหน้าหนึ่งเห็นไหม ปุ๊บ เนี่ย เนี่ย ไปแล้ว เนี่ย อันนี้คือเว็บเพจ
อ๋อ
คลิกมาปุ๊บนี่เว็บเพจ
มันก็จะบอกเลย
ใช่ไม่ใช่หน้าแรกของเว็บเรา
ว่า
คือเว็บเพจนะ
ว่า
แล้วก็ back กลับ อ่า มีบางตัวที่คลิกแล้วไม่ต้องมานี่ก็ได้ เวลาออกแบบก็ออกแบบต่างกัน แบบนี้ แบบนี้อาจารย์บอกว่าเรียนภาษาไทย เนี่ย เรียนภาษาไทยออนไลน์นะ คลิกไปปุ๊บมันจะไม่มาโชว์ที่นี่ มันจะไปเลย ดูนะ ปุ๊บไปอีกหน้าหนึ่งเลยไหม เนี่ย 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 ออนไลน์ไทยเลยเนี่ย อาจารย์สอนเสร็จจะก็มาลงไว้เนี่ย ทุกครั้งเมื่อสอนเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะ เนี่ยเอาลงไว้ ส่วนคนจะสนใจไม่สนใจไม่เป็นไร มันจะมีคนจะสนใจมากสนใจน้อยก็ไม่เป็นไร
แล้ว เราไม่ได้เอามาลงเอาแต่หนังสือมาลง
เอาที่ไหน
สมมติเอาแต่หนังสือ
อ่า เอา ทุกวันนี้บางคนเขาอาจจะไม่สะดวกอ่านหนังสือ
เหมือน
เขาอยากจะฟัง
เหมือนที่อาจารย์ลง
ครับแต่อันเนี้ยมันเป็นวิดีโอ
ที่
มีหนังสือด้วย หนังสือก็เป็นวิดีโอที่เราชี้ที่อาจารย์สอนชี้ไปสอนไป คนชอบแนวนี้ มันเห็นภาพด้วยฟังเสียงด้วย
อ๋อมัน
ใช่ แต่วิดีโอที่พระอาจารย์มาลงเนี่ย พระอาจารย์ไม่ได้มาลงตรงในเว็บนะ ต้องเข้าใจนะ เอาลงได้ไหม เอาลงได้ แต่ไม่แนะนำให้ทำ เราเอาไปลงที่ YouTube ไปสมัครสมาชิกเป็น YouTube เอาลง YouTube ให้เรียบร้อย แล้วค่อยลิงก์
ก็แชร์ประมาณนี้
แชร์มานี่ครับ ถูกต้อง แล้วเว็บเราก็จะไม่หนัก เว็บเราก็จะไม่เต็ม
อ๋อมันก็จะไม่
ไฟล์วิดีโอมันใหญ่มาก ถ้าเราเอามาลงไว้ในเว็บนี่วิดีโอเว็บเราจะ หนัก เว็บเราก็จะใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ต้องเสียตังค์เยอะ เพราะเราต้องเอาเว็บเราเนี่ยไปฝากเซิร์ฟเวอร์เขาไว้บริษัท เอาไปฝากเขาไว้ เสียปีละหนึ่งครั้ง เสียค่าบริการ เสียค่า เซิร์ฟเวอร์นะของอาจารย์ใช้ปีหนึ่งสองพันกว่าบาท สองพันกว่าบาท ตกเดือนหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทเอง คุ้มนะ สิบสองเดือนนะ สองพันกว่าบาทก็ไม่แพงนะ นั่นอันนี้คือเว็บเพจชื่อเรียนภาษาไทย back กลับนะ อ่ะ นั้นส่วนตรงกลางนี้เขาเรียกว่าคอนเทนเนอร์ นะหมดเลยตรงนี้นะ เอาไว้โชว์เฉยๆ แล้วเว็บไซต์เนี่ยไม่ควรจะเอามา ไม่ควรจะออกแบบเอาข้อมูลมาใส่ไว้ทั้งหมดไม่ใช่ครับ โฮมเพจหรือหน้าหลักของมันเนี่ย ควรจะ เป็นแค่เหมือนกับสารบัญน่ะ ถ้าเขาจะดูอะไรก็ให้เขาคลิกแล้ววิ่งไปอีกหน้าหนึ่งไม่ควรจะเอาข้อมูลมาใส่ไว้จะเต็มหมดไม่ใช่นะ เอามาใส่หมดมันก็รกใช่ไหม มันรกมันก็พื้นที่มันก็เหลือน้อยใช่ไหมนั้นเราก็เอามาโชว์ฉบับเรื่องที่เหลือถ้าเขาอยากดูเขาก็คลิกแล้วก็ดูเขาเองนะ
ใช่
อ่าเว็บไซต์ที่ไปจะเอาแบบนี้ ตัวเนี้ย ประมาณหกกิกพื้นที่นะใช้ประมาณหกกิก เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าดูยังไงนะ อ่าอันนี้คือเว็บไซต์รู้แล้วเนาะอ่าทบทวนดิส่วนบนนี้เขาเรียกว่าอะไร
header
header กับ header เอาไว้ใส่อะไรเอาไว้ใส่
banner
banner banner ว่าป้ายโอเคนะต่อไปซ้ายมือตัวนี้ที่เราคลิกเนี่ย
คือเมนู
แล้วมันลิงก์ไปเพจหนึ่งเนี่ยเรียกว่าอะไรเมนู
เมนู
เมนูก็คือ เหมือนกับเมนูอาหารน่ะเขาจะกินอะไรเขาก็เลือกเอา
ครับ
นี่เขาอยากดูอะไรก็ให้เขาคลิกเอา
เขาอยาก เสพอะไรก็
ใช่เขาคลิกเอาเขาสนใจเรื่องอะไรเขาจะคนเราสนใจไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้เมนูข้างล่างเขาเรียกว่าอะไร นี่
อัน footer
footer footer คือส่วนล่างของเว็บไซต์ตรงกลางเรียกว่าอะไร
นะครับ content
คอนเทนเนอร์เรียกว่าคอนเทนเนอร์ครับนะโอเคนะคอนเทนเนอร์ คือภาษาเขาเรียกคอนเทนเนอร์ไม่ต้องไปแปลว่าคอนเทนเนอร์แปลว่าภาชนะบรรจุนะไม่ต้องไปแปลคือส่วนตรงกลางนี่เขาเรียกว่าคอนเทนเนอร์กันแล้วกัน บอกแค่นี้อย่าไปเปิดดิกว่าคอนเทนเนอร์แปลว่าอะไรถ้าไปเปิดดิกชันนารีมันจะแปลว่าคอนเทนเนอร์แปลว่าภาชนะบรรจุ หรือตู้คอนเทนเนอร์ไว้บรรจุส่งสินค้านั่นแหละ นั่นคือเขาแปลแต่แล้วในภาษาคอมเนี่ยเขาเขาไม่แปล โอเคไหมตรงกลางนี่เอาไว้โชว์โชว์โชว์ขาวโชว์ขาวเอาไว้โชว์คลิกปุ๊บมันมาโชว์ปั๊บโชว์ขาวเนี่ยเรียกว่าคอนเทนเนอร์โอเคจบแล้ว หนึ่ง
อันนี้
header สองเมนูสาม
header
footer สี่คอนเทนเนอร์
container
จำไว้ทำไมพระเจ้าให้จำคำศัพท์พวกนี้ไว้ เพราะว่าเวลาพระอาจารย์บอกว่าอ่ะ ไปเปลี่ยนภาพตรงที่ header ดูสิ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนตรงไหน เอาไปเพิ่มเมนูสิให้รู้ว่าอยู่ตรงนี้ นะเอาไป แก้ ที่อยู่ตรง footer ที่มันผิดเนี่ยที่อยู่เขาผิดเนี่ยให้รู้ว่า footer อยู่ไหนเราก็จะได้แก้ถูกไง ถ้าเราไม่บอกล่วงหน้าการออกแบบเนี่ยอันนี้คือโครงสร้างไงมันก็เราจะสร้างบ้านใช่ไหมต้องรู้โครงสร้างก่อน มีพื้นมีคานมีเสามีโครงหลัก
มีแบบ เขาก็ต้องเขียนแบบ
แล้วมีหลังคา ต้องมีแบบก่อนต้องมีโครงก่อนที่เหลือคือสิ่งต่อเติมนั่น
ใช่
เป็น decoration เป็นตัวเติมไปแต่งเฟอร์นิเจอร์อีกเรื่องหนึ่งแต่โครงสร้างหลักต้องเสร็จก่อนเข้าใจโครงสร้างก่อน
ใช่ มันถึงจะทำต่อได้
ใช่
ถ้าสร้างไม่เสร็จ
โครงสร้างหลักต้องมีก่อนอยู่ๆแล้วไม่ได้ทำเสาขึ้นไปไปมุงหลังคามุงได้ไหม ใช่ไหม
งานอื่นมันก็ไม่เดิน
หรือหรือว่าหลังคารั่วแล้วเราไป ไปแก้ที่ฝาผนังได้ไหม ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เราต้องแก้ให้ถูกที่นั้นก่อนที่เราจะออกแบบโครงสร้างเว็บก็ต้องดูโครงสร้างก่อนว่าตรงไหนส่วนไหนเรียกว่าอะไรโอเคจบแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้ พระอาจารย์รู้โครงสร้างแล้วพระอาจารย์จะปิดไปเลยนะ จะปิดตัวนี้ไปเลยนะจะปิดปุ๊บปั๊บปิดไปเลยนะ มาที่โปรแกรมนี้ทีนี้ เราก็ต้องมีโค้ด อย่างน้อยเนี่ยเราต้องออกไปทีละส่วนอันดับแรกคือออกโครงสร้างที่เป็น header ก่อน พอ header เสร็จก็ต้องไป เมนูเมนูเสร็จก็คือ
เมนู
footer ต่อไปก็เป็นคอนเทนเนอร์ออกแบบไปทีละส่วนส่วน
ก็ คอนเทนต์
อย่างน้อยจะต้องมี สี่ ห้าส่วนถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง อ่ะโค้ดนี้พระอาจารย์ยังไม่ได้ส่งให้นะเดี๋ยวส่งให้วันหลังแต่พระอาจารย์จะเอามาทำให้ดูกันอ่ะพระอาจารย์ก็จะไปก๊อปโค้ดมา
ครับ
มาพิมพ์ทีละตัวคงไม่ไหวใช่ไหม
แล้วผมก็ถ้ามันลบ ลบแล้วก็ค่อยหาไปใส่อีกใช่ไหมครับ
อ่า นั้นนั้น นั้นชุดที่หนึ่งเนี่ยเราจะ stop ตรงนี้ก่อนเพราะมันจะยาวไป
ใช่
นั้นสรุปชุดที่หนึ่งนี้นะครับ การออกแบบเว็บไซต์ ที่กำลังสอนอยู่นี้ นักเรียนนิสิตนักศึกษาจะต้องมี โปรแกรมติดตั้งลงไปในเครื่องหนึ่งท่านจะต้องมีโปรแกรม Sublime Text สาม หนึ่งตัวติดตั้งในเครื่องให้เรียบร้อยไปโหลดมาจาก Google ครับฟรีครับติดตั้งสองนาทีเสร็จ ใน Google มีฟรีครับ อันหนึ่งคือ Sublime Text สาม ต้องมีอันที่สองโปรแกรม
แชมป์ แชมป์
XAMPP โปรแกรม XAMPP หนึ่งตัว ฟรี ไปโหลดมาจาก Google เหมือนกันพิมพ์เข้าไปว่า Google พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า
แชมป์
X A M P P
มันจะขึ้นก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
XAMPP ไม่ใช่ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดลงเครื่อง
จริงเนี่ย
แล้วใช้เวลาติดตั้งประมาณสิบนาทีครับจะนานนิดหนึ่งสิบนาทีกด next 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 อย่างเดียวครับเรียบร้อยพอเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ถ้า เราจะออกแบบเว็บไซต์ เราจะต้องมีอย่างอย่างน้อยคือไอ้นี่นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยที่จะมาออกแบบร่วมเนี่ยเราค่อยทำทีหลังมีอะไรบ้างที่จะต้องใช้งานร่วมกับหนึ่ง Photoshop เอาไว้ทำแบนเนอร์เอาไว้ทำป้ายตัดต่อรูปได้กับ Photoshop PowerPoint เอาไว้ทำแบนเนอร์เอาไว้ตัดต่อภาพ ทำไมจะต้องใช้ทั้ง Photoshop ใช้ทั้ง PowerPoint Photoshop นี่มันเก่งเรื่องการตัดต่อภาพใช่ไหม แต่ฟอนต์มันไม่ค่อยสวย แต่ PowerPoint เนี่ย ฟอนต์มันสวย ใช่ไหมทำแบนเนอร์ฟอนต์สวยๆมันจะดีโอเคไหม นะนั้นชุดที่หนึ่งเนี่ย แล้วอีกตัวหนึ่งนะ ที่เราจะต้องเอามาใช้ร่วมกันก็คือ Canva Canva ก็เอามาทำโบรชัวร์ป้ายโฆษณา มาทำแบนเนอร์ มาทำป้าย หรือไม่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ ที่จะมาลงในเว็บของเรา Canva ก็ทำได้หลายอย่างไปทำป้ายทำโปสเตอร์ใช่ไหมครับ หรือตัดต่อวิดีโอก็ได้ Canva ใช่ไหมแล้วก็มาใช้ร่วมกันกับอะไรนะ
ครับ อัน
การออกแบบเว็บไซต์ โอเคไหมครับ นั้นชุดที่หนึ่งเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามชุดที่สองนะครับ
ก็ได้เยอะ
มันมันจะยาวเกิน ต้อง stop ก่อน